สวัสดีครับผม Deck Profile นี้นะครับ ก็จะทำเป็น โนวาเกปเปอร์ครับ เป็นสายของสัตว์เทวะครับ ที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน เดี๋ยวมีอะไรบ้างมาดูเลยฮะ ตัวไหนที่เข้ามานานแล้วก็ขอผ่านๆ skill นะครับ เพื่อเวลาที่รวดเร็วครับ แรกครับผมสี่ใบครับ สัตว์เทวะมันเดอร์ยูฮะ Ethics Buster Reverse ฮะ ใส่ไปสี่ใบนะฮะ จริงๆบางคนก็ใส่สามนะตัวนี้ เพราะว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะขนาดนั้น เดี๋ยว skill ครับผม auto skill แรกครับผม auto ช่อง van เมื่อ rear guard โจมตีครับ ถ้า unit นี้ stand อยู่ ล็อกการ์ดใบนั้น ก็ยังไม่ได้ฮิตนะครับ ก็ล็อกเลย auto ถัดมาครับผมช่อง vanguard เมื่อ unit โจมตีครับ unit นี้ได้รับบวก ห้าพัน จนจบ turn ฮะเมื่อจบการต่อสู้นั้นครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ปลดล็อกการ์ดสามใบฮะแล้วก็ retire การ์ดเหล่านั้น ถ้า retire การ์ดสามใบครับ stand unit นี้ ก็ stand ขึ้นมาตีครับ ต่อมา skill ล่างครับผม auto ช่อง van เมื่อ unit นี้โจมตี hit ครับ soul blast Ethics Buster ตัว ล่าง ล่างนี้ออกฮะต้องเป็นใบนี้นะ ก็จากนั้น unit นี้บวกหนึ่ง drive ครับจนจบ turn นั่นแหละ ก็เพิ่ม drive แหละ drive drive ไม่ลดนะ เวลา Ethics Buster มัน ตอนมันสั่ง skill แบบ แล้วมัน hit drive ลบหนึ่งอะนะ ใส่ไปสี่ใบครับผม นี่เลย ขอวางไว้นี้นะ ต่อมาครับก็ที่เห็นเลย สัตว์เทวะ Ethics Buster ครับร่างแรกใส่ไว้สี่ใบ ก็ตัวนี้ก็ขอไม่บอก skill ครับ เพราะว่าเข้ามา นานมากๆแล้ว ใส่ไปสี่ใบครับ เกรดสามมีเท่านี้ครับผม บางคนเขาใส่เป็นพวก ไอตัวที่ชื่ออะไรนะไอ Illuminal Dragon อะไรนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่นะ เพราะว่า ผมจะเล่นตัวนี้เป็นหลักเลย เพราะบางคนไอ Illuminal Dragon อะรู้สึกว่า เอามาตีแรง แล้วเอามาเล่นกับไอตอนมันเป็นเล่นเป็นตัวนี้เนาะ แต่ว่า ส่วนตัวผมเวลาเล่นเป็นตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยใส่สุดอะไรเท่าไหร่อยู่แล้ว ผมจะมาใส่สุดตอนเป็นร่างนี้ ก็ประมาณนั้นฮะ ต่อมาครับผมใส่ไปสี่ใบฮะ สัตว์เทวะเบนนี่ปาปิโอครับ ลิงก็มาเซตเดียวกับ เอ Ethics Buster Reverse นะ ใส่ไปสี่ใบฮะ ก็คือ skill มันดีมากตัวเนี้ย skill แรกผม auto เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งบนมือใน turn คุณฮะ ก็สามารถ call ลงช่อง rear guard สภาพ rest ก็แค่นั้นเลยง่ายๆ ก็คือ เอามาทิ้งตอนเป็นไอตัวเนี้ย Ethics Buster ร่างแรกเนี่ยสมมติ ride ตัวนี้ทับมา ก็ทิ้งตัวทิ้งการ์ดมือสองใบ ถ้าทิ้งสองตัวได้ก็ดีเลย ทิ้งสองตัวแล้วก็ call ลงช่อง rear แล้วก็เอา van สั่งตีเลยฮะ ต่อมาผม skill ถัดมาครับ auto ช่อง van ช่อง rear ฮะ เมื่อ vanguard โจมตี hit ฮะ และ vanguard มีคำว่าสัตว์เทวะ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็เลือกการ์ดเกรดสองบนมือหรือต่ำกว่า ที่มีคำว่าสัตว์เทวะครับ call ใบนั้น call การ์ดใบนั้นครับลงช่อง rear guard และการ์ดใบนั้นบวกหมื่นจนจบ turn ฮะและเมื่อจบ turn เอาการ์ดใบนั้นขึ้นมือ คือตัวนี้มันโคตรดี skill มันโคตรดีนะ ผมชอบ skill มันมากตัวนี้ ใส่ไปสี่ใบฮะ เกรดสองใบถัดมาครับ ใส่ไปสี่ใบครับผม สัตว์เทวะไทฟูนเบิร์ดครับ ก็ มาเซตเดียวกับ Ethics Buster ร่างแรกเนาะ ก็ ขอไม่บอก skill แล้วกัน ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะ เข้ามานานมากแล้ว ใส่เลยสี่ใบครับ ต่อมาครับ เกรดสองตัวสุดท้าย สัตว์เทวะแบ็คโททัสครับผม ก็คือผมใส่ไปสี่ใบนะ จริงๆตัวนี้ไม่ต้องใส่เต็มสี่ก็ได้ ใส่สักสองแล้วก็ไปใส่ตัวที่ว่ามัน อะไรอะไอสัตว์เทวะเกรดสองเหมือนกันนี่แหละ ที่มัน counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งแล้วก็สั่งโจมตีอะ สั่งตัวมันเองโจมตีอะแต่ว่าตัวนั้นผมไม่มีนะ ผมเลยใส่เป็นตัวนี้แทน ข้อเสียอย่างหนึ่งก็ที่ผมจัดมาก็คือตัวนี้มันจะกิน soul ซึ่ง deck เราก็ soul ไม่ได้เยอะขนาดนั้น เวลาเล่นจริงๆนะ แต่ว่ามันเอาไว้เล่น เอาไว้แถวหลังเนี่ย แล้วก็กดคอร์สแล้วก็ ยังไงอะตีแล้วก็ ล็อกไปเลยแค่นั้นนะ แต่ถ้ามี Accel เยอะก็เอาเรียกแถวหน้าตีอย่างเดียวก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องพึ่งแถวหลังเท่าไหร่ อะไรเงี้ย เอามา ไอตัวนั้นมันจะเป็นเกรดสองตัวสีขาวๆหน่อยครับ มันจะมันจะถือหอกนะนั้น ก็ใส่ไปสี่ใบครับผม เกรดสองมีเท่านี้ครับสิบสองใบ เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผม นี่ครับสัตว์เทวะลิฟเท้าล้อครับผม ก็คือ มันอยู่ในชุดเดียวกับไอ Ethics Buster ร่างแรกแล้วก็ไทฟูนเบิร์ดนะ แต่ว่า เหมือนไอตัวนี้มันมาที่หลังปะน่าจะน่าจะใช่นะตัวนี้นะ มาที่หลังก็ skill ง่ายๆฮะ เมื่อ skill แรกอะ auto rear เมื่อลงสนามใน main phase สามารถ stand unit หนึ่งใบได้ก็คือ stand van ได้นะ skill แบบโหแบบ ง่ายๆแค่นี้เลย ต่อมา auto van rear เมื่อ vanguard เมื่อ vanguard เราตี hit ดู top ห้าเอาเกรดสามขึ้นมือหนึ่งใบครับ จากนั้นถ้านำขึ้นมือครับ ถ้าตัวมันอยู่ช่อง rear นำตัวมันเข้า soul ก็เอาไปเติม soul อะแต่ยังไง soul ก็น้อยอยู่ดี ไอ้นี่ก็ soul ไอ้นี่ก็ soul ไอ้นี่ก็ soul ฮะ แต่ว่า soul แค่ Ethics Buster ซึ่งเราอยากเก็บตัวนี้ไว้ใน soul อยู่แล้ว ไม่อยากเอาออกไปหรอก ใส่ไปสี่ใบครับผม เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมตัวที่มาในเอ่อเซตของ Ethics Buster Reverse ฮะ นี่เลย สัตว์เทวะแม็กบีครับผม ใส่ไว้สี่ใบ skill ครับผม auto ครับ เมื่ออยู่นี้ลงสนามช่อง van หรือช่อง rear ครับ ดูการ์ดบนกองสามใบฮะนำการ์ดเกรดสองเลือกฮะเลือกการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าที่มีคำว่าสัตว์เทวะ นะครับผมนำขึ้นมือไม่เกินหนึ่งใบฮะ แสดงและนำขึ้นมือครับ จากนั้นถ้า เอ้ย เอาที่เหลือ และไออีกสองใบอะ ถ้าเอาขึ้นนะ อีกสองใบไว้ใต้กองที่เหลือไว้ใต้กอง จากนั้นถ้าอยู่นี้ที่บนช่อง rear guard ก็คือตัวมันอยู่บนช่อง rear guard นะ ก็คือจับตัวมัน rest ก็ ถามว่า skill ดีไหมก็ดีนะ แค่เรามาเล่น stand อยู่แล้ว เออต่อมาครับใบ stand นี่เลย ตัวนี้จะช่วยเราได้กิน soul อีกแล้วเหมือนกัน Scarlet Bird ครับผมสัตว์เทวะ Scarlet Bird ใส่ไว้สามใบฮะ ใส่เต็มสี่ก็หนักไปหน่อยนะผมว่า เพราะว่าไอ้ไอ้นี่ก็ลุกได้ลุก van อะซึ่ง rear เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะ เพราะว่าเราเล่นในตัวนี้เป็นหลัก อย่างที่ผมบอกผมเล่นตัวนี้เป็นหลัก ผมจะใส่สุดตอนเป็นตัวนี้นั่นแหละ ก็ skill ผมเข้ามานานแล้ว ก็ลงสนามช่อง rear guard soul blast stand unit ของคุณทุกใบ ถ้า stand สองใบมากกว่า และใน soul มี White Tiger ฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบ แค่นั้นนะใส่ไว้สามใบครับผม เกรดหนึ่งใบสุดท้ายครับผม ผมใส่ไว้นะ Deal the Duel ผมใส่ติดไว้สองใบ จริงๆจะตัวนี้ไม่ใส่ก็ได้นะสำหรับคนที่แบบว่า ใส่เป็นตัวอื่นแทนอะไรเงี้ยหรือไปเพิ่มเพิ่มเกรดสองหรือเพิ่มเป็นเกรดสามก็ได้ Illuminal Dragon อะไรก็ ตามที่คนอื่นเขาจัดกันนะ แต่ส่วนตัวผมเล่นประมาณนี้ ก็ auto ช่อง rear ครับผม เมื่อตัวมัน boost ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบฮะ และเมื่อจบ turn อะจนจบ turn นะ ตัวที่เราตัวที่ไอตัวเนี้ยเคย boost ให้ ตัวที่เคยไอดิวหรือดูเอลเคยเคย boost ให้นะ เวลาจะการ์ดอะขอการ์ดสอง van ลุกขึ้นมา ต่อให้ตัวนี้มันจะ boost ไปแล้ว มันก็ขอการ์ดสองอยู่ดีฮะ ซึ่งถ้าฝั่งเขามีสี่ dam หรือห้า dam เนี่ยคือแบบ แล้วมือยิ่งน้อยๆด้วยนะ คือมันกดดันมาก ก็ใส่ไว้สองใบผม ก็เกียร์หนึ่งสองสามมีเพียงเท่านี้ครับ ขออนุญาตเก็บแป๊บนะครับ ต่อไปจะไปที่เกียร์ศูนย์กัน แต่ผมว่า list มันจัดค่อนข้าง ค่อนข้างตายตัวนะ เพราะว่ามันสัตว์เทวะมันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวให้เลือกเล่นนะฮะ ตัวเริ่มครับผมต้องใส่เป็นตัวนี้เลยฮะ สัตว์เทวะ White Tiger ฮะ ก็ ปกติผมเป็นคนใส่ตัวเล่นตามความชอบนะ ตัวเริ่มตามความชอบ แต่ว่า deck นี้สายนี้ต้องตัวนี้เท่านั้นครับ Scarlet Bird มันได้จั่ว มันจำเป็นจริงๆนะฮะ แล้วก็ตรงธีมด้วย ต่อมาครับผม คิสี่ครับผม Shining Lady แล้วก็นี่ครับผม Red Lightning สามใบ คิ Sentinel หนึ่งใบครับ ดอ พี จี สามใบ ดอธรรมดาหนึ่งใบ ฮิวเกรดศูนย์หนึ่งใบ แล้วก็แล้วก็ฮิวเกรดสาม สามใบฮะ trigger ผมจัดไปประมาณนี้ผมว่ามันยืดหยุ่นดีนะ บางทีมือเราก็ไม่ต้องการทิ้งเยอะเพราะว่า ยังไงอะ van เรามันก็ทิ้งอยู่แล้วจากไอตัวของ Ethics Buster นี่เนาะคือมันทิ้งมือสองใบอยู่แล้ว ซึ่งบางทีเราก็ไม่อยากเอาแบบ พี จี ไปทิ้งมืออีกเริ่ม turn มาของเล่นก็น้อยอย่างเงี้ยเอาใบนี้สักใบหนึ่งติดไว้เอาไว้กัน แบบไม่ต้องทิ้งมือสักใบก็ก็ดีฮะ เป็นตัวเลือกที่ดี ทดแทนมาด้วยดอห้าพันอาจจะไปจั่วได้ใบนู้นใบนี้เพิ่มมาก็ก็ไม่เสียหายอะไรฮะ แต่ว่าชิวข้อเสียอย่างเดียวก็คือให้ชิวน้อยแค่นั้นเอง แล้ว ฮิวเกรดสามเนี่ยต้องจริงๆจะใส่สี่ไปเลยก็ได้ฮะเพราะว่า ก่อนจะขึ้นเป็นเกรดสามเนี่ย dam เราไม่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วฮะ ซึ่งเรา ใช้ตอนแค่ อ่ะอย่าง ride เป็น ride เป็นตัวเนี้ยไทฟูนเบิร์ด แล้วก็เบนนี่ปาปิโอเนี่ย แต่ฮิตจั่วคอมืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่มันก็ไม่ฮิตอยู่แล้วนะพวกนี้ hit skill ก็เขาไม่ค่อยปล่อยกันอยู่แล้วก็ Counter Blast ก็ใช้แค่หนึ่งนะขึ้นไปก็หลังจากนั้นก็ ไม่จำเป็นต้องใช้ฮะ ถ้ากักไว้ได้ก็ก็ดีฮะแล้วก็ไปบุกเราไปบุกเขาแทนเราอย่าให้ dam เรา ไหลมากเท่าไหร่ แล้วก็ บางทีเผื่อไปเจอ deck ที่แบบว่ามันแห่ด้วยเราก็เอามากันไว้ดีกว่า deck เรา มือก็ค่อนข้าง อืมผมว่ามัน กลางๆนะฮะแต่เวลาผมเล่นก็ อย่างต่ำก็ ห้าหกใบ ใน turn นะฮะ ใส่ไว้ประมาณนี้ก็กำลังดีครับผม จะใส่เป็นคีย์แปดดอสี่คิวสี่แบบแบบว่า เป็นดอ พี จี สี่เลยก็ได้ฮะแล้วก็คีย์ธรรมดาแปดไปเลยก็ได้แล้วแต่ความชอบครับ แต่ผมใส่มาเพื่อ ความยืดหยุ่น ก็เอาไว้ให้เลือกใช้ครับเวลาจะกาดอะไรอย่างนี้เนาะ deck มันก็ค่อนข้าง เล่นไม่ยากนะครับสัตว์เทวะผมว่ามันเล่นง่ายเลยแหละ แต่ขึ้นอยู่กับดวงด้วยแล้วก็ deck ที่เจอฮะ ผมเล่นมา ค่อนข้างแพ้ deck ที่ ที่มี wave นะเพราะว่า เวลาโดน deck ที่มันมี wave เล่นมาเรื่อยๆเนี่ยตอดมาเรื่อยๆเราก็ตอดมือไปกาดเรื่อยๆใช่ไหมฮะ พอนี้ปุ๊บเริ่ม turn มาของเล่นก็ไม่ค่อยมีแล้วและอีกอย่างมือมัน ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้ว van ride มาก็อย่างน้อยอะเริ่ม turn มาต้องมีสองใบไว้ทิ้งอะถ้า ride เป็น ถ้าเป็น Ethics Buster ตัวเนี้ยเนาะ นั่นแหละมันจำเป็นต้องวนเล่นไปเรื่อยๆ van เราต้อง ride ใหม่ ride ใหม่อยู่แล้ว Excel เนี่ย Excel Excel สองนะครับ Excel หนึ่งก็ อย่าไปเล่นดีกว่านะเพราะว่ามัน ต้องการมือฮะ deck นี้ Quick Shield ฮะใส่ไว้ deck นี้เนี่ยผมว่า ถ้าจะเล่น ไปเล่นไปเล่นสายอื่นก็ อาจจะเก่งกว่านะแต่ส่วนตัวผมผม ชอบ สายนี้นะแต่ว่า ถ้าเรื่องความเก่งก็ยังไงโนว่ามันต้องพึ่ง rear guard อยู่แล้วอะแต่นี่มัน van ตัวเดียวเลย เก่ง van ตัวเดียว ก็แล้วแต่ความชอบฮะก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ตามความถนัดของผู้เล่นแต่ละคนฮะ ยังไงวันนี้ก็ นำเสนอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันฮะยังไงก็กดฝากติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ